โอ้่ะนี่คือซิมแต่ลาซิมิแล้วพี่น้องนานะสมัยเมืองรานีพี่พุษแล้วนีคือเอาพุษทะลุใหญ่ซาดีมีหฮง สบายดีทุกคนเมื่อนีเฮราทีาไปหลอดสมบรรยากาศวัดภูสล่าวเนาะขอ,อนครปากเซแขวงจำปาสักเนาะเป็นยังไดพวกเข้ากันเจ๊กเก็บภาพบรรยากาศในให้ทานผู้สมได้หับสมหับเบิ่งน้ำกัดเนานะทางขึ้นสูงขนาดเนาะขึ้นมาโพ โคงเองขึ้นไปเทิงหมละปัอ่า๋อตรงโค้งน้ำโอ้โหวิวสุดยอดเลย

มาก็เป็นแบบบาทหนึ่งเลยแถวนี้ฮะวัดงาโอ้โหอ่ะนี่คือซิมพัทน์ซิมาซิมอืมสลากก็ข่วงเนาะ มันเป็นวัดวัดู้สะเลาวงงอ่างไงอ้าวอยู่ครูยืนงงโอ้กวางเลยฮะอายหนกันวะโอ้กวางขัดว้เทิงครบโอ้โอ้โอ ยี่ถึงไปเนอะอากาศโอ้สวยงามงามไเลยอืมผาจันทร์สังอนสาสุดสังงนเนอะากาศนี่นี่ขนาดไม่ออก

ที่เทิงผูเนะ ่เมื่อแล้วนะพี um ่พูดเสลาวนี่คือเอาหลังจากเอาท้ายหูแล้วแต่ว่ากล่องมันเป็นไดิแตกเงี้ยหรือซื้อมาแพงจัดซื้อมาอย่างหอดแล้วเนาะได้พูเสลาเมื่อยเหร่ล่ะก็ลืมเก็บเอาบึงเป็นวิดีโอเอา สวยครับโอ้ลงไปเบิ่งสถานที่สวยงามเหงเลยโอ้เติกำลังงามเนาะตเวนนออกงามเหงเลยคนทำามหอด พระใหญ่หแล้วอยู่ทางทึงเนี่ยพระพุทธรูปใหญ่ซ <c oughs> าตุนดีแมงุนค,คำน้ำสู่คือว่าหอดพิธีหอ,อยแล้วเนาะก็คือเขามาผู้วัด <c oughs> ผู้สลาวโอ้ ยังทำรู้แต่นั่นไปยังี้ยัขก็ยงเขายงทักทิ่ง